เอ๊ะใครมารอหน้าบ้านนะ วันนี้อากาศหนาว เอ๊ะใครมารอหน้าบ้านนะ อ๋อคุณนาย <laughs> คุณนายฮิปฮอป แหม คุณนายฮิปฮอป แหม <laughs> เป็นไงวันนี้หนาวใส่หมวกอะ คุณนายเป็นไงบ้าง พ่อไม่หนาวทำไมพ่อใส่ขาสั้นเนี่ย ฉันนะ ฉันชอบอากาศหนาว หนูไม่ชอบเลยอากาศหนาวเนี่ย คุณนายฮิปฮอปทุกคน แหม เธอก็เท่นะมัน ซอมเดี๋ยวนี้เธอเป็นวัยรุ่นเลยนะแหมแต่งตัวนี่ล้ำหน้านาโนะเลยนะ แหม นาโนะดูแก่เลย <laughs> ดูดิทุกคน แหมคุณนายเขาไป ชิงช่องมาเขาอะไร พ่อไม่ต้องพูดมาก เช้าแล้วพ่อนิ่งๆ เบรกพ่อละเอียดเลยนะ คุณนายซอม ใช่ เดี๋ยวว่างๆไปเที่ยวหากาแฟเนอะ ยังไม่ออกมาเหรอ อยู่ในบ้านอยู่เหรอ พอดีป้ากาแฟก็เอิญมา ไหนคุณนาย แต่แปลกนะคุณนายเขาไม่ค่อยมีขี้ตาทุกคน หรือเขาเป็นหมาแก่ <laughs> พ่ออย่าพูดคำว่าแก่ได้ไหม มันเจ็บนะ <laughs> แหมคุณสาวสาว 2,000 ปี คุณนายเนี่ย ทุกคน วันนี้เย็นแต่เย็นนะเย็นเย็นเย็นแต่ผมชอบอากาศหนาวอยู่แล้วนะทุกคนผมก็ ยังไม่ใส่ขายาวเท่าไหร่ <laughs> คุณนายเขาก็บ่นให้ผมเนี่ยไม่หนาวเลย แต่พ่อชอบนะซอมอากาศอย่างเงี้ยแอร์เราจะได้ไม่ต้องเปิดเนาะ จะได้ไม่ต้องเปลืองไฟ ไม่ต้องสิ้นเปลือง เราต้องช่วยกันประหยัด คุณนาย ดูดิ เขาดูดิเขาดูหมุนตัวหน่อยดิ หมุนตัวหน่อยดิ ไม่เธอหมวกใส่ดิแต่หมวกออกเหรอ เอาหมวกออกก็เท่นะ ดูดิ แหมแสงปะทะ แสงแดดอ่อนๆตอนนี้เป็นเวลา เท่าไหร่อะกี่โมงอะคุณนาย ขอดู น่าจะประมาณ6 โมงกว่า เกือบ7 โมง อาจจะเข้าบ้านไหม จะเข้าบ้านไหม นะยังไง ยัง ดูคุณนายนี่แบบดูมาดเฟลมาดเขาขึมนี่แบบ เยอะ <laughs> คุณหญิงซอมบี้เขากำลังรอแดดอยู่ แดดไม่มาเขาจะอาบแดด ไม่ไปโดนดุ
ซอมบี้เอ้ยเดี๋ยวโดนแน่เว้ย
วัน ปากกาแฟวันนั้นมันเอาซอยไปหายอะซอยงามตัว
มันเอาไปหายไหนนะ
ซอยท้องจี้หัวใจมันไปเกียกกิ้งเหม็นมาผมด่ามันแล้วผมไปหาซอยบัดเจอเนี่ย
มันรุดเขาก็เอากะ
ซอยนัก10 บาทท้องค้ำนะ <laughs>
มันบอกว่าดีก็ต้องไปใส่ขึ้นมัน
ซอย
ใส่แค่5 บาทพอ
ซอมบี้เนี่ย ผมก็เลยบ่นมันมาอาบน้ำหนาวก็หนาวอาบมันก็ยอมให้อาบนะ
ของดีๆก็น่ะไปย่างไหนมั้งนะ เกลือซากเน่าเกลือขยะ
ออกไปกันนี่หน้าบูดหน้าบึ้ง เอาเจือกมัดออกไปกับมาบูดหน้าบึ้ง เขาต้องไปเดินเขาเอง คุณนาย ทุกคนก็คือเขาไม่ได้ใส่เสื้อรีบเพราะว่าเขาเพิ่งออกมาจากข้างนอกไงมาจากหน้าออกจากหน้าบ้าน <laughs> เพราะเวลาเขาออกไปผมต้องถอดออกหมดไม่งั้นเราไปหายเหมือนวันนั้นอีก ก็ยังเสียดายไม่หายเลยนะคุณนายนี่ทับตาโตพ่อพ่อพ่อหยุดพูดได้แล้วเรื่องนี้ เดี๋ยวคุณย่ามา <laughs> คุณย่ามันดุหนูอีก <laughs> ฉันต้องฟ้องแน่คุณนายฉันต้องฟ้องแน่ พ่อคุณปู่คุณย่าเป็นยังไงมั่งอะ คุณปู่คุณย่าท่านกำลังพักผ่อน ท่านไปพักผ่อนที่ญี่ปุ่น เหรอ เดิน <laughs> เหมือนตัวด้วงเลย <laughs> แหมเธอสบายนะ ไม่ต้องกลัวหนาวใช่ไหม หายไปเลย คุณนายเนี่ยเวลาเขาทำหน้าขรึมเนี่ย คือเขาก็มิดมาดของเขานะ เห็นไหมทุกคนเคยเห็นไหมเวลาเขาทำ innocent นะก็อีกแบบหนึ่ง นี่เขามาดขรึมเนี่ยผมจะ เล่นเลยเขาไม่มากไม่ได้ เราต้องให้เกียรติเขาคุณนาย คุณนายหิวหรือยังอะ ยังอะพ่อ หนูขอ นั่งสูบอากาศก่อน ทุกคน สรุปเราไม่กวนคุณนายหรอกคุณนายเขานอนเล่นเขา สรุปอากาศ ได้ เดี๋ยวจะไปดูข้างหลังนี่เด็กๆเป็นยังไงมั้งโอเคพ่อไปหาเด็กๆก่อนนะ คุณนายอยู่นี่นะ ทุกคนตอนนี้ผมมาข้างหลังแล้ว สองทหารสองหนุ่ม ยังไงเนี่ยแม็กกี้จ้ะ แม็กกี้โอเคโอเค เสื้อตาพังหมดแล้วจ้ะ ดูแหม ลายตามากลายพรางพวกเธอเนี่ยเธอเป็นหน่วยทหารเมื่อไหร่เนี่ย คุณตาผมคิดถึงคุณตามอ่ะที่มาเขาจะคิดถึงคุณตลอดเวลาเอ้าน้ำโชคอะไรของเธอ อะไรของเธอ ฮะแล้วมาออกอะไรทางนี้ฮะ อะไร อะไรของเธอฮะ มาโผล่หน้าต่างนี่นะน้ำโชค โชคเธอทำอะไรพี่มาร์คบอก โอ้โหแจ็คสันแจ็คสันโอ้โหเป็นนายพลนายพลท่านนายพลท่านนายพลขอจับมือท่านนายพลหน่อยดิเอามือมาท่านนายพลมือ ท่านนายพลไม่รู้เรื่องมือ ท่านนายพลมือท่านนายพลอ่ะ มือขอมือท่านนายพล มือแจ็คสันเธออย่าเสียชื่อดิมือ ท่านนายพลขอมือหน่อย เอามือเอาพี่มะ ไม่มีใครไม่เก่งเลย อ่ะท่านนายพลขอมือหน่อยโอ้โหไข่สู้โอ้ไข่สู้แบ็กกี้ไม่ได้เลยแต่มือเปียก ท่านนายพลนี่มือนี่จับอย่างนี้ อะไร พี่มะ ผมจับมามือ มาท่านนายพล นี่ท่านนายพลแท้นี่ หยิ่งนะ ท่านนายพลแจ็คสันนี่หยิ่งนะมือไม่จับเลย ทุกคน ตอนนี้คือท่านนายพล สามนายพลโหใครจะได้มาแหยมหลังบ้านนะ อะไรอะ เนาะ เธอจะไปแกล้งอะไรนะ สองคนเนี่ยแกล้งมาเวล เป็นลุมมาเวล <laughs> มาเวลก็ตัวบอบบางนะเธอเป็นลุมกันนี่นะ น้อยกว่าหญิงเนี่ย ใส่ โอ้โหแม็กกี้ เธอช่างพี่มาร์ค <laughs> ทุกคนดูน้ำโชคนี่น่ารักมากน้ำโชค เธอออกหน้าต่างมาเลยนะ น้ำโชคเธอออกมาอย่างนี้ได้ไง ตามมาให้ปีนหน้าต่างนะเธอ พี่มาร์คเป็นสอนน้องตามให้ปีนหน้าต่างนะเธอจะมาปีนหน้าต่างนี่ไม่ได้นะ พี่มาร์คผมจะปีนนะปีนไหนมีปัญหาอะไรเปล่า <laughs> พี่มาร์ค โดนน้ำโชคว่านะน้ำโชค <laughs> น้ำโชคอยากจะมาเล่นแต่ก็ไม่อยากออกห้องนะโอ้โห ท่านนายพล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 ว่า ท่านนายพลหล่อไหม พี่มาร์คมาแล้วอะไรอะไร ทุกคนดูดิแหมหนุ่มๆหนุ่มๆทั้งห้า นะตัวหนึ่งก็อยู่ในบ้าน สองสาวเขาไม่ได้แต่งทหาร ฮะ อะไร ฮะมา shake hand หน่อย shake hand หน่อย shake hand หน่อยหอมแก้ม ชื่นใจ อ่ะ สองท่านนายพลนี้ยังไม่ได้หอมแก้มนะหอมแก้ม เอาหอมแก้ม ชื่นใจ เอ๊ะนายพลแจ็คสันหอมไหม นายจุง คุณมาหากนะท่านนายพล แม็กกี้ เธอไม่ต้องเอองั้นตาหอมหน่อยดิ ตาหอมหน่อยดิ ตาหอมไหมไอ้บูรี่ไอ้บูรี่ ไม่หอม เอามานี่เอามานี่ โอ้โหดูดิทุกคน โอ้โหดูเรียงกันดิฮะเด็กๆเด็กๆ ภาพนี้ต้องบันทึกไว้ ดูทุกคน ตายังไม่หอมผมเลยนะเอาจริงเอามาเวียวเอาตาลืมเอา ชื่นใจละอีกข้างหนึ่งตา เธอนี่เยอะเลยนะแม็กกี้หอมเลย ชื่นใจ แม็กกี้เขาเหมือน ไอออกปากเลยดูดิน้ำโชคไอที่เอหายใจทีพี่มาร์คระวังพี่มาร์คลื่นนะตาเคยเห็นนะพี่มาร์ค กระโดดอย่างเงี้ยลื่นหัวทิ่มหัวตำผมขำมากนะพี่มาร์คเท่แต่ห้าแต้ม ลุงมาร์คเรา หอมดีหอมดี ชื่นใจ จ้ะ มาร์คใส่ดีใส่หล่อๆเห็นไหม โอ้โห ยืนตรงยืนตรงทหารมาร์คยืนตรง ดำตาเลยพี่มาร์ค เนี่ยเป็นหนึ่งเลยพี่มาร์คเนี่ยเป็นอะไรที่มาผมตลอดเวลาเลย เขาเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กนะพี่มาร์คน้องมาร์คนะ พี่มาร์คเขารักผม เขาชอบกอดพี่มาร์ค หญิง หญิงทำอะไรหญิง นี่ ตา ทำไมหนูไม่ใส่ลายทหารน่ะ ฉันใส่ให้เธอแล้วนะเนาะเมื่อคืนนี้ ผมใส่แล้วเขาไปถอดเพราะว่าไอ้เสื้อลายทหารคอมันใหญ่ตัวใหญ่ไงนะโนะมันตัวเล็ก <laughs> แล้วแต่ โดน ถ้ามันฟอร์มแล้ว ถ้ามันฟอร์มแล้วถ้ามันฟอร์ม ดูนะโนะเขาเป็นฟอร์มแบบไม่สนใจไหม หงำนั่นน่ะหงำพี่มาร์กนั่นน่ะหงำนั่นดูสายตาดิมอง เนี่ยพี่มาร์ค หนู เสียฟอร์มเหรอเสียฟอร์มเหรอหนู เสียฟอร์มหยุดหยุด stop หยุด หยุด เล่นกันแรง เสียฟอร์ม เมื่อกี้จะล้มอ่ะเนาะตา ตา ตามันอะไรอย่างหนูเนี่ย นะ ดู มาเวลเสื้อเธอเปิดแล้วนะ เดินก้นบิดนะ น้ำโชคแล้วยังไม่ออกมาอีกเหรอ จะไม่ออกมาเหรอ ไม่ออกต่อผมไม่ออก ผมไม่ออก <laughs> ดูน้ำโชค แหม ไม่ออก น้ำโชค ถ้ามาปีนเลยตรงนี้ ตาเขาบอกห้ามปีนหน้าต่างนะ โนะ ทำไมฉันจะปีนไม่ได้เนาะ คุณตาเขายังไม่ว่าฉันเลย เธอมาว่าฉันทำไมเนี่ย น้ำโชค น้ำโชคกำลังคุยฮะ พวกเธอได้ยินเสียงอะไรไหม พี่มาร์คได้ยินก่อนเพื่อนเลยเสียงบ้านโน้น เขาเล่นกับ เลี้ยงเด็ก ได้ยินไหมเนาะเมื่อกี้ได้ยินไหม ใช่ต่อผมได้ยินเสียงมันเสียงเด็กน้อยใช่ มีเสียงเด็กน้อยไงเธอรู้จักไหม พี่มาร์ค โนะ โนะ โนะเธอจะไปคุยอะไรกับน้ำโชคเนี่ย โนะของงอน <laughs> โนะ นะฉันปีนตรงนี้ก็ได้ฉันจะปีนตรงนี้ น้ำโชค น้ำโชคเธอมาจับฉันหน่อยดิ น้ำโชคเธอไม่ฟังฉันเลย <laughs> เดี๋ยวหล่นลงมา หล่นลงมาฉันจะขำมัน เนาะ เธอหล่นนะ เธอจะหล่นลงมานะยายโนะ ฮะ เธอจะหล่นนะ เธอจะหล่นนะ <laughs> อะไรเนี่ย เธอจะล่วงหล่นลงมานะ เธอจะปีนอะไรกันตรงนี้ฮะเธอมาปีนอะไรกันตรงนี้ อ๋ออ๋อ อะไรอะไรของเขาพี่มาบอก <laughs> โน เสียฟอร์มสองรอบแล้ว โนวันนี้อากาศไม่เป็นใจโนบอกพี่มาร์คอย่ามาหนูว่าเราไม่ดีนะ อารมณ์ไม่ดีแล้วเนอะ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 มาตาตาปอบอะโอ้โอ้หนูหนูหนูมันแค่อุบัติเหตุนะ โอเคนะอย่าไปพอใจอะไรนะ ยังไง no you stop stop are you stop แค่นี้เองพี่มาร์คก็อย่าไปหยอกน้องโอเคนะจ้ะทุกคน ก็ <laughs> เช้านี้ก็ขำขันคุณนาโน่เขาเปิ่นเปิ่นเขาเสียฟอร์มหลายรอบแล้วโอเคครับก็ตอนนี้เด็กๆก็ เล่นกันหยอกกันอีกแล้ว โอเค ก็ ตอนนี้ผมก็จะไปทำความสะอาดบ้านละ โอเคสวัสดีครับวันพฤหัส คนตอนนี้ผมมาหน้าบ้านแล้วพอดี คุณนายเขาบอกให้เอาสร้อยมาให้เขา อ่ะ แหมคุณนาย งานขึ้น งานขึ้น ใจดีดิ โอ้โห เห็นไหม แหมมันคู่กับฮิปฮอปนะ คุณนายบอกว่า ขอบคุณมากค่ะผ้า โอเค